โอ้โห มีไซส์ ไปแทง กุ้งกัน มันเป็นกุ้งเคฟิชอ่ะทุกคน
รู้สึกจะเป็นปลา alien species นะครับ ปลานี่มันดุมากนะทุกคน เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวเนาะ
โอ้มาแล้วยี่สก แต่ไม่ใช่ เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม ร้อย สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้พาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับผมอยู่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกที่มาตกยังอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับก่อนก่อนหน้านี้วนหาที่ตกทั่วอ่างเลยนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวก็ที่ตกมันค่อนข้างจะน้อยนะแล้วก็ส่วนมากมันจะต้องต้องต้องเร็วหน่อยเนาะที่ตกมันไม่ค่อยเยอะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของอ่างเก็บน้ำแล้วก็ผมก็เลยวัดดวงมาตกสันเขื่อนดูนะครับผมแต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นกิ่งไม้เป็นสวะเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในในทริปทริปนี้นะครับแต่ว่าที่นี่ก็ถ้ากินก็จะมีปลานิลนะครับแล้วก็อาจจะปิดคิวเป็นพวกปลาบ้าอะไรพวกนี้ไม่รู้จะได้ตัวมันหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็ตกเป็นแบบสายหวานนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลตัวไม่ใหญ่เนาะประมาณสี่นิ้วพวกนี้นะครับนี่ก็เริ่มตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับผมเป็นคันทูแพ็คนะครับก็ลองดูสายเมนวันนี้แปดปอนด์สายหน้าหกปอนด์นะครับเผื่อว่ามันติดสายหน้าเราจะได้ขาดไปก่อนตะขอวันนี้ก็ใช้ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมนี่เป็น เบอร์ห้าตูดแบนของจินดามณีนะครับเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่าซองละสามสิบห้าบาทสามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งซองมาจุอยู่สิบตัวนะครับผมคมแข็งแรงจะเกาะนะผมใช้ประจำสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านทุกคนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองกันว่าในทริปทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวเนาะแต่ตอนนี้อากาศแบบ โคตรร้อน มาลองดูครับก็วันนี้จะมาแคมป์อยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะครับผมนอนสันเขื่อนนะลองดูครับผมไปเดี๋ยวไปตกปลากันครับผม มาผสมอาหารกันนะครับผมอาหารในทริปนี้เป็นเหยื่อตกปลาเก็ต จะผสมเป็นผงนะทุกคนจิบผงช่วงแรกจะจิบผงลงไปเรื่อยๆผงหนึ่งตะขอเรียกฝูงปลาไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะเข้าแล้วก็ชุดหนึ่ง อย่าเอาเก็บเม็ดเม็ดไว้นิดหนึ่ง Let's go อืม นี่นะครับ ตะขอสั้นปั้นเม็ดไปแล้วกันเนาะ แบบนี้ อืม อีกตะขอก็จิบผงลงไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะเข้า แบบนี้ พร้อมตก มาลุยกันทริปนี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ
มันดีครับโอ้มันกระชังยังไม่ได้แจ่เตื้อ ไอ้ว่ามันต้องรออ่ะต้องรอมันเข้าฝูงไง มันมาเข้าฝูงเตื้อ
ตอนนี้นั่งมาประมาณสองชั่วโมงนะครับยังไม่ได้ปลาเลยไม่ดิ้นเท่าสักเท่าไหร่เนาะ อ่อยเพิ่ม อุชุ ระดับหัวจ่ายครับระดับ ระดับหัวจ่ายครับโอเคทุกคนตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วอ่อยอาหารไปสองถุงปลาก็ยังไม่เข้านะครับแต่ว่าเหมือนมีเม็ดปลามันอยู่ระยะไกลๆเนาะเดี๋ยวลองแก้เกมดูนะครับทุกคนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะถ้าเป็นทุกคนยังจะนั่งต่อถึงพรุ่งนี้ไหมนะครับ แต่ว่าผมอยู่ต่อลองดูเดี๋ยวตกระยะไกลขึ้นนะครับตอนนี้ตกสามหกอ่ะไม่กินเนาะนานๆจะมีอาการทีนึงเดี๋ยวลองขยับระยะออกไปอีกเป็นสี่สองลองดูครับเม็ดมันอยู่ข้างนอกนู่นกว่าจะได้แต่ละคลิปมาให้ทุกคนรับชมนะครับไม่ง่ายนะทุกคนแต่คือมันมันตกยากมันทอยยากเพราะว่าตอนนี้แดดมันอยู่ข้างหน้าเราอะทุกคนแล้วก็มาติดร่มติดอะไรด้วยเนาะตกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ โอ้โห นี่ไงมาแล้วเว้ย เฮ้ยมันกินลอยหรือเปล่าวะตะเพียน เออปลาตัวแรกนู่ไปพุ้นแล้วเจ้า ฮะนี่ไม่ได้หันหน้าสักกำตะเพียนกินลอยเว้ย โอ้อยู่ระยะไกลเว้ย โอ้ไม้แรก โดนเลยว่ะ ทุกคน โอ้โหตกใกล้ตั้งนาน กระชังได้ลงน้ำแล้วเจ้า อุ้ยตกตั้งนาน ตกมาครึ่งวัน โอ้โห โอ้ยปลายุกไก่จริงด้วยเก็บระยะใกล้เลยบ่ เออใกล้ไปมั้ง ที่ อืม ฉันจับทางเธอได้แล้วเธออยู่ระยะนี้เหรือ ตะเพียนทุกคนตรงเนาะ
โอเคมีไปถุงมาละ
เฮ้ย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  นี่ วาย เฮ้ยปลาอะไรวะ ตะเพียนน้อยเหรอ เออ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  ตะเพียนน้อยครับ โอ้โหมีไซส์ อียะแหมตะเพียนทำแล้วไอ้อย่างวะ ทำไมไม่ได้นินน่ะ อยากได้ปลานินตะเพียนฮะ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วตอนนี้บรรยากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าดูนะครับตอนนี้วัยรุ่นก็เริ่มมาละเริ่มเปิดเพลงกันละนะครับ ก็เริ่มถ่ายยากขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกนะคิดว่าคืนนี้เราพวกเราไม่น่าจะรอดฝนนะครับกลางวันร้อนสุดๆเลยตอนนี้คือก้อนเมฆจับกลุ่มกันเริ่มดำมาแล้วนะครับคืนนี้ไม่รอดแน่ๆโอเคเดี๋ยวไปเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรกันก่อนครับก่อนที่ ฝนจะตกแล้วเราจะทำอะไรลำบากเนาะไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์กันครับผม โอ้เย็นเย็นเย็น นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำอุปกรณ์ สำหรับในการล่าคืนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นกุ้ง เคฟิชอะเยอะเลย นี่ผมจะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะ ไปแทง กุ้งกันมันเป็นกุ้งเคฟิชอะทุกคน ผมถ่ายไว้เมื่อเช้านะครับ เยอะอยู่นะเห็นสองสามตัวนะตรงหมายเรา ไม่รู้ว่าซ่อมซ่อมจะแทงเข้าเปล่า น่าจะเข้าเนาะทุกคน ลองดู เดี๋ยวคืนนี้เราจะไป ตามล่าเครฟิชกันโอ้โหทุกคนหลังจากตั้งเต็นท์เสร็จนะครับ ฝนตกตามคาด โอ้โห ฝนมาเลยนะครับผมตอนนี้ มืดหมดเลยทุกคนดู โอ้น่ากลัวมาก ไม่รู้คืนนี้เราจะเป็นยังไงเนาะ อยู่เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เฮ้ยยิ่งฝนตกยิ่งถ่ายยากขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เติมพลังก่อนครับทุกคน คืนนี้อากาศถือว่าดีนะ ดีกว่าเมื่อวานเออดีกว่าตอนกลางวันแบบโคตรโคตรร้อน โอ้ย จะอื่นเลย วัยรุ่นก็ เต็มเลยเสียงดังมาก โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เวลาเกือบสามทุ่มแล้วนะครับไม่มีอาการของปลากินเลยนะทุกคนเอ่อเมื่อกี้ผมก็อ่อยอาหารไว้ละก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปส่องกุ้งกันนะครับมันผมก็พอเห็นอยู่นะแต่ว่ามันมันอยู่ในหลืบหินน่ะน่าจะแทงยากอะทุกคนเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองไปเที่ยวกันดูไป let's go มีปลาบูด้วยมีปลาบูด้วยใกล้ๆนี่เลย เชี่ยไม่โดน นี่นี่กุ้งมันอยู่ไหนนี่ ปลาบูปลาบูแทงปลาบูก่อน โอ้ย นี่กุ้งอยู่ไหนนี่ ไม่ได้วะ ไม่รู้มันจะเดินไปได้ไกลสักแค่ไหน โอ้เดินไปไม่ได้แล้ว ตึกแล้ว ไม่กล้าล้วงกลัวมัน หนีบมือ จริงๆกุ้งมันอยู่ที่เราตกปลานะ สามตัวเห็นตอนกลางวันอะ ค่อยมีเลยว่ะ หินลื่นด้วยครับทุกคน อืม อืม อยู่ อืม โอ้ ส้มงอ ส้มงอเลย หอยหอย นี่ ไม่ใช่ได้ ประสาทสัมผัสเร็วยังไง โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อย คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ปลาอีก อืม อืมนั่นไงนั่นไง โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็จะนอนพักผ่อนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีโฟกซองบรรเลงให้เราฟังก่อนนอนด้วยนะครับผมแบบ โคตรโชคดีเลยคืนนี้คือพอจะนอนแล้วฝนตกอ่ะทุกคนแบบ โคตรมีความสุขเลย คืนนี้ต้องนอน เย็นสบายนอนหลับฝันดีแน่ๆเลยนะครับผมอ่าปลาสำหรับในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาเจอบรรยากาศแบบนี้ก่อนนอนก็ happy และรู้สึกมีความสุขดีสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวคืนนี้เราก็อ่อยอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกหนักเนาะถ้าตกไปปล่อยไปกล่อมเราไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
บรรยากาศโคตรดี ก็สวัสดีเช้าวันที่สองของทริปทริปนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเช้านี้ตื่นมาก็เจอบรรยากาศที่ดีเอามากๆเลยเย็นสบายนะเมื่อคืนนอนก็ฝนตกปล่อยๆทั้งคืนนะครับผมดูเสียงเนี่ยเหมือน เหมือนนอนเปิดแอร์ นะครับไม่คิดเหมือนกันว่าอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับจะมีบรรยากาศที่ดีขนาดนี้มีภูเขาล้อมรอบทั่วอ่างเลยรู้สึกดีใจที่ได้พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆนะครับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็หมายที่เรามาตกก็เป็นหมายใหม่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเหยื่อที่เราอ่อยกันไปเมื่อวานนะครับจะสำลิดผลไหมจะสามารถดึงปลาเข้ามาได้หรือเปล่าและเช้านี้ผมจะตามล่าหาปลานิลมาให้ทุกคนได้รับชมได้หรือเปล่านะครับตามเป็นกำลังใจเอาใจช่วยผมด้วยนะครับเดี๋ยวเช้านี้เราไปตกปลากันเลยดีกว่านะครับ บรรยากาศอย่างดีฮะ มาแล้วครับทุกคนปลาตัวแรกเช้านี้นะครับเป็นปลาหมอสีคางแดงอ่ะทุกคน รู้สึกจะเป็นปลา alien species นะครับ เนี่ย ท้องแดงเห็นไหม เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำ เออ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวเนาะมี alien species ปนอยู่นะครับผม ปลานี่มันดุมากนะทุกคน เฮ้ยแตกแล้ว อืมอืม อะไรวะ เอ๊ะปลาหมึก ปลาหมึก มาแล้ว อุ้ย หมอค่ะ นี่ครับทุกคนเป็นปลาหมอสีนะครับเป็น alien species นะไม่แน่ใจว่ามันมีในอ่างเก็บน้ำที่นี่ได้ไงนะครับเป็นสัญญาณไม่ดีเลยสำหรับอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับเพราะมันดุมากมันหวงหวงถิ่นมันนะเวลามันเลี้ยงลูกมันยิ่งดุนะครับทุกคนแปดโมงครึ่งแดดโคตรเจ็บเลย สุดยอด ร้อนมาก มาโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เกือบเก้าโมงละหิวข้าวนะครับ เดี๋ยวมาทำเมนูกับข้าวเช้านี้ดีกว่าครับผมไป ผัดผักบุ้งครับผม บุ้ง เป็นไงครับผัดผักบุ้งไฟแดง
ซอสหอย เขียวไม่มีนะครับแม็กกี้แทน รสดี น้ำตาล ผงชูรส พอ อืม อืม ยอด อู้ ฮอน ฮอน ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับทุกคน หิวมากไป ผัดปลาบุ้งไฟแดง อืม อยู่มันหอมถึงหมด อืมหมอสี อืม มาแล้ว หมอสีคางดำ ดำเมี่ยมเลย ดูครับทุกคนดำเมี่ยมเลยคางแดงนะสงสัยเมียคนเอามาปล่อยแล้วมันแพร่แน่ๆเลยอ่ะ เยอะมาก โอ้โห ไม่อะคางดำนะครับ มันคงไล่ปลาถิ่นออกไปหมดอ่ะปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนอ่ะ เอเลี่ยนบุกแล้วโห อือหือ โอ้ตัวนี้สวย ทุกคนตัวนี้สีสวยมากเห็นไหม คางแดง อืม กลางแดงปะลึ่ง อือหือมีไซส์ตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตะเพียนว่ะ อุ้ยสีสวย ตัวนี้สีสวยมากครับทุกคน สีทองคางแดง เห็นนะสวยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง หมอสีอีกแล้ว โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับทริปนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะครับทุกคนมีความหมายกับผมมาก ที่ร่วมเดินทางกับผมแล้วก็ดูคลิป ผมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับผมปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เยอะมากๆนะครับเป็นปลาหมอสีคางแดงนะครับแล้วก็ เป็นพวกกุ้ง เขาเรียกกุ้งอะไรวะ
เคฟิช
แล้วก็กุ้งเคฟิชนะครับถือว่าเยอะมากๆนะคือสำหรับอ่างเก็บสำหรับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ผมว่าอนาคตน่าเป็นห่วงนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้แพร่พันธุ์เร็วมากเร็วมากๆแล้วก็หวงถิ่นสุดๆนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับรู้สึกใจหายทุกครั้งที่ต้องกล่าวคำบอกลาทุกคนไปนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากปล่อย อี พี นี้ไปพวกเราจะเดินทางไปถึง หนึ่งแสนซับหรือยังนะครับถ้าถึงแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ร่วมเดินทางกันมาจนถึงบันไดก้าวแรกนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> ปลารวมนะครับ
มันก็เพลินเหมือนกัน
เก็บขยะ
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
ทุกอย่างกับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
ทั้งของเราและของเขา
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่